คุณแฟนยืนรอค่ะเพื่อนๆยายเป็นมัวแต่ถ่าย อันนี้เขาก็ขายของค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมนิดนึงค่ะ มันเป็นวันหยุดแต่ว่ามันก็เนาะความจริงเขาก็ทำงานเหมือนกันสำหรับคนว่างงาน ต้นคริสต์มาสเล็กๆอันนี้สำหรับเอาไว้ในบ้านค่ะซื้อไปประดับไว้ในบ้านยายเป็นกับคุณแฟนกับว่าจะซื้อเล็กๆอย่างนี้ค่ะคุณเพื่อนๆไม่ต้องเอาต้นใหญ่ค่ะอันนี้ก็ต้นคริสต์มาสเหมือนกันค่ะน่ารักดีค่ะน่ารักมากแล้วเขาจะมีการขายของค่ะขายหมวกขายอะไรแล้วก็มีอาหารสำหรับทานช่วงคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆแฟนยืนหน้าง้ำมัวแต่ไปถ่าย <laughs> อันนี้ก็ตัวยักษ์ประจำชาติของตำบลนี้ค่ะตลาดที่อยู่ในเมืองค่ะช่วงคริสต์มาสนะเขาจะมีบูธมาตั้งมันไม่ใช่แต่ประเทศนี้ประเทศเดียวมันก็มีประเทศอื่นด้วยค่ะที่ทำเหมือนกันค่ะอาหารเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรขนบประเพณีธรรมเนียมของประเทศนอร์เวย์ค่ะขนาดดึกแล้วก็ยังมีคนมาซื้อนะคะเพื่อนๆส่วนนี้เขาทำเป็นเหมือนต้นคริสต์มาสค่ะเพื่อนๆเขาทำเพื่อที่จะขายให้คนซื้อแล้วก็เอาไปวางไว้ที่หน้าหลุมฝังศพของญาติญาติเขานะคะงามมากค่ะเพื่อนๆอันนี้ต้นเล็กมากๆซื้อได้น่ารักมากค่ะ300กว่าโครนก็แพงอยู่นะคะเพื่อนๆแต่มันก็ราคานี้แหละค่ะ
Vi har et spesielt forhold til han her, sier jeg. For han har høyest hatt av alle. Det var veldig gøy at du valgte han. Ja.
ทำเป็นคริสต์มาสเล็กค่ะเพื่อนๆน่ารักมากเลยค่ะ
Jeg tror skal du gå langt nå?
Nei, bare
For jeg tror nå er den så våt.
Vi er på tur, aldri sur.
ฝนตกค่ะเพื่อนๆเออ ใส่หมวกดีกว่า ฝนตกฝนตก ไม่ได้อารมณ์มา บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ใส่ชุดสีแดงเหมือนนะ ซันตาคลอส <laughs> ซันตาคลอสยังไม่มา ยายเพนมาก่อนซันตาคลอสค่ะ ไปเดินออกกำลังกายกันค่ะเพื่อนๆฝั่งแม่น้ำเราจะไปจากนี่แล้วก็เดินไปต่อก็ไกลอยู่ค่ะ แล้วก็กลับมา เป็นการย่อยอาหาร เราทานอาหารเสร็จเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็มาออกกำลังกาย ด้วยการเดินเบาๆค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ ฝั่งแม่น้ำ บรรยากาศยามเย็น <laughs> ขจาม แกงจามไม่ใช่ค่ะ <laughs> แกไม่มีเรเฟกซ์แต่อาศัย เรเฟกไก่อาเพนค่ะเอามัดไว้ที่ขา รู้สึกบรรยากาศมันชื้นๆค่ะ พื้นมันเปียก ตอนแรกแกเห็นอากาศมันชื้น แกก็ถาม จะเลื่อนไปพรุ่งนี้ดีไหม ยายเพนบอกว่าถ้าเลื่อนไปมันก็ เป็นการยืดเวลา เอาเวลาไปทำอย่างอื่นเนาะพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลายืดออกไปแล้วมันจะ ได้ออกมาเดินหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าไม่ต้องเลื่อน ไม่ต้องเลื่อนเวลาไปตอนนี้เลย แกก็เลยบอกโอเค <laughs> บรรยากาศดูดีมากค่ะเพื่อนๆ ฝนตกแต่ก็ชอบค่ะ ไปค่ะ เดินออกกำลังกายด้วยกันค่ะ <laughs> ไม่ได้จับมือแกมัวแต่มาถ่ายทำ <laughs> อันนี้สะพานที่เราจะ ข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ สะพาน อันนี้ก็ทำเป็น ตัว เขาเรียกว่าตัวยู เนาะ ไม่ใช่ตัวยูตัว Y ไปเขียนมัน Y ค่ะ แล้วก็เดินไปตรงกลางแล้วมันจะแยก เป็นแฉกสองแฉก เป็น เหมือนคน ยกโป้ ลิโพค่ะ แล้วเราก็เดินมาทางนี้ เดินข้ามสะพานกันค่ะเพื่อนๆสะพานมันสวย
Hei.
สะพานสวยค่ะ ส่วนอันนี้ก็เป็นห้องสมุดที่ยายเพ็ญมานั่งบางครั้งบางคราวค่ะเพื่อนๆ เป็นห้องสมุดเขาจะเปิดทุกวัน ทั้งเสาร์อาทิตย์คนใช้เยอะค่ะ ห้องสมุดที่ทันสมัยมากเลยค่ะ อันนี้ก็มี ร้านอาหารร้านอะไรอยู่ข้างๆ และมีคาเฟ่อยู่ข้างใน เป็นคาเฟ่เล็กๆสำหรับให้คน ที่มาอ่านหนังสือ มาซื้อค่ะ แล้วก็ข้ามมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดินต่อค่ะ นี่ค่ะสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้สวยงามมากค่ะ